สวัสดีครับทุกคน เราก็อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยทุกคน วันนี้เรามาจัดอันดับ 5 แบรนด์มือถือที่มียอดขายมากที่สุดในประเทศไทยเริ่มอันดับที่ 5 ก็คือ vivo นั่นเองเนาะ vivo เนี่ยมีการเติบโตจากปีที่แล้วมากถึง 53% นะครับผม ส่วนแบ่งการตลาดของ vivo จัดทำไปเลยอยู่ที่ 13% นะครับ ส่วนอันดับที่ 4 ก็ได้แก่ iPhone หรือว่า Apple นั่นเองทุกคน คือ Apple นี่มีการเติบโตในประเทศไทยนะอยู่ที่ 53% ก็ห่างกับไอตัว vivo ไม่เยอะ ก็คือส่วนแบ่งการตลาดตอนนี้ Apple เนี่ยได้ 14% เลย ส่วนอันดับที่ 3 นะครับผมตกเป็นของ Xiaomi Xiaomi เนี่ยมีการเติบโตในการตลาดของประเทศไทยอยู่ที่ 41% ส่วนแบ่งการตลาดของตัว Xiaomi นะครับผมคนก็ได้ถึง 15% เลย ส่วนแบ่งการตลาดนะ อันดับที่ 2 ครับผมตกเป็นของ Samsung นะทุกคน คือ Samsung เนี่ยไม่ใช่บวกแบบชาวบ้านชาวช่องเขา Samsung คือลบ 4% จากปีที่แล้ว ก็ส่วนแบ่งของตลาดก็ตกไปอยู่ที่ 19% อันดับที่ 1 คนอาจจะคาดถึงแล้วแหละ เพราะว่าเหลือแบรนด์เดียวที่แบรนด์ดังๆเนี่ยก็คือ Oppo นั่นเองทุกคน คือ Oppo เนี่ยน่าจะอานิสงส์ของตัว Oppo Find X นั่นแหละทุกคน ใช่ โดยมีการเติบโตขึ้นจากปีที่แล้วอยู่ที่ 56% เลย ส่วนแบ่งการตลาดตอนนี้จัดไปอยู่ที่ 20% กันเลยทีเดียวเชียวครับผม Oppo เนี่ย ก็ปีที่แล้วก็ Samsung อันดับ 1 ตอนปีนี้ Samsung ลดมาแล้ว ติดลบด้วยซ้ำ เกิดอะไรขึ้นครับ Samsung ต้องรีบแก้ตัวแล้วครับ Samsung ครับผม ก็โอเค วันนี้เรามาให้สาระ น่ารู้เลยแล้วกัน โอเค ทุกคน ถ้าใครสนใจมือถือรุ่นไหนก็แล้วแต่ เรามีขายอยู่ใน TikTok ก็ใครสนใจเข้าไปดูได้ ผมไลฟ์อยู่ทุกวันใน TikTok เลยที่ สองทุ่มครึ่ง ของทุกวันนะครับผม โอเค หากชอบกันรักกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญเลยพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะทุกคน ถ้าใครต้องการให้ผมปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็บอกกันมาได้ ก็ผมอาจจะติดคำว่าเนาะมากเกินไป ต้องขอโทษอภัยด้วย ก็พอดีเริ่มมีFC มาบอกแล้วว่าเฮ้ยลดคำว่าเนาะลงมาหน่อยเพราะว่าเนาะมากเกินไป โอเคครับผม ผมก็ ยินดีรับฟังทุกคนอยู่แล้ว ผมบอกแล้วพิมพ์มาได้ ผมพร้อมอ่านทุกคอมเมนต์ ผมอ่านจริงๆทุกคอมเมนต์ เน้นย้ำทั้งTikTok หรือว่าแอปต่างๆ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ทุกคนคือจริงๆ โอเคครับผมมาชอบกันรักกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะครับผมนะ โอเค สปอนเซอร์เข้าได้ครับทุกหมดเลยทุกอย่างเลยสปอนเซอร์ครับเข้าได้ แบรนด์มือถือขายตรงนั้นนี่ได้หมดเลย ผมรับทุกอย่างครับ ตอนนี้สปอนเซอร์ไม่มีแล้ว ไม่ค่อยจะมีเงินแล้ว ไม่สปอนเซอร์ไม่ค่อยจะมีเงินละ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ